ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนะครับ HORUS-X นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ CarX Street นะครับผม part ที่ 5 แล้วนะครับผมเป็น CarX Street Season 2 part ที่ 5 แล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาต่อนะครับบอสยูเนียนนะครับผม ต่อจาก EP ที่แล้วเลยเนาะสำหรับที่เราเพิ่งจบบอสวายไปนะครับแล้วก็มาต่อบอสยูเนียนได้ประมาณ 1-2 สนามนะครับประมาณนั้นนะครับผมจำไปได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ โอเครถเราก็จะประมาณนี้นะครับผมจาก EP ที่แล้ว เวลาผมใส่ mod แล้วมันแปลกๆเนาะดูดิ เมื่อไหร่รายจะปลดล็อกก็จะปลดล็อกเมื่อไหร่ไม่รู้อะ ตอนนี้ตังค์เรามีแสนกว่านะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปยูเนียนเลยนี่ใกล้ๆครับ ผมอยากรู้มากเลยมัน mark จุดยังไงวะ หาวิธี mark ไม่เจอ อันเนี้ย mark ปั๊บ mark ดิอ๋อ กด X ครับ mark กด X ธรรมดา ไอเราก็ ฉลาดตั้งนาน นี่ครับนี้ไปดีกว่านี่ โหถ้าผมมีแบบว่าจอยคอนโซลพวงมาลัยนะแม่งโคตรเจ๋งอะบอกเลย ไปครับขับรถเล่นชิวๆฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยบอสคันหนึ่งเพราะคันนี้มันสุดหนึ่งแล้วอะ อาจจะเบื่อๆหน่อยนะบอสแรกๆแบบ ยังเป็นคันนี้อยู่นะครับ รถเริ่มต้นเลยเนาะ เดี๋ยวรอไปคลาสสองผมค่อยหารถใหม่ดีกว่าวะ ต้องดูก่อนว่าตังพอไหมนะ ไปฮะ เหมือนเดิมฮะค่อยๆเล่นไปครับผมชิวๆมันน่าจะมีกราฟิกดีกว่านี้นะเดี๋ยวผมค่อยไปลองหา mod มาลงเฟี้ยวๆดูนะครับ แต่ mod มันน้อยอ่ะ mod มันน้อย mod มันน้อย เห็นมีคนคอมเมนต์บอกว่าอะไรนะ ในนี้มันหาเงินง่ายกว่าใช่ไหมเห็นแบบมีแบบ เปลี่ยน จากขับ2ไปขับ4อะไรเงี้ยมันใช้แค่ไม่กี่เหรียญเองเนาะ แต่ในมือถือมันรู้เป็นร้อยเหรียญเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลองดูกันรอมันปลดล็อกก่อน ไว้ ไปฮะ ลุยไปลุยไป เสพบรรยากาศไปนะรอบนี้ มันยังไม่มีอะไรโวยวายนะผมไม่รู้จะโวยวายอะไรรถมันแรงอ่ะ เงินมันเหลือ อวดสักนิดนึงประมาณนั้น ยังง่ายๆอยู่ คลาส2น่าจะง่ายนะคลาส2น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่คลาส3น่าจะมียากอยู่คลาส3น่าจะเป็นไอ้บอสฟรีดิฟอะ น่าจะยาก มาดูว่าซีซั่น2จะกี่ประมาณกี่ EP ซีซั่น1มันยังมีอีกนะซีซั่น1อะ ไปอ่ะ ไปฮะ ไปต่อ จะน็อกรอบไปคันนั้นแล้วว้ายไอ้คันหลังชนว่ะ ก็ทีน้อง ซึ่งมันเล่นง่ายกว่ามือถือเยอะมากเลยนะครับ ไปจ้า ปุ๊บนี่วัยรุ่นสร้างตัว เกือบชนวัยรุ่นสร้างตัวแล้วเมื่อกี้ เรียบร้อย ชนะ เอามันเท่าไหร่โอ้หน่อยเดียว เวล6เองเหรอโคตรน้อย ลายมันจะอัพลายมันจะแต่งได้เวลไหนอ่ะใครรู้บอกหน่อยดิ สนามใกล้ๆว่ะอ่ะ ฟาสทาเวลไปเลย มาโลด เฮ้ยเฮ้ยมันแรงว่ะ มันแรงว่ะ มันแรงว่ะ แรงเหรอ แรงเหรอ ลงป่าไปดิแรงก็ลงป่าไปดิ เบรกเอียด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 เบรกไป ปกติน็อตมันรีหรือเปล่าวะเวลาเราแข่งอะหรือว่าไม่รี ไม่รีปะ หรือว่ามันรียังไง อ๋อใส่ชิวใส่ชิว ไปครับ ไปต่อเลยไปต่อเลย มีตั้งหลายสนามปะ เออมีตั้ง15สนาม วันนี้แข่งกี่สนามเองวะ ฮะ วันนี้แข่งกี่สนาม4สนามโอ้ยมีตั้ง19สนามแข่งยาวๆอ่ะบอกเลย ไม่ต้องเพลือไม่ต้องเพลืออะไรเลยอ่ะ แต่สนามมันก็ไม่ได้ไกลปะ เอาว่าไงเต้าหู้ โอ้เมื่อกี้ตัดมา cutscene นะ จะลงก่อนแล้วแต่ cutscene มาที่หลังก่อน cutscene ตามมาเมื่อกี้ เอ้ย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  เอีย เบรกหลังติดบ่อเมื่อกี้ สนามยาวด้วยเด้ เบรกเอียดเอียด เฮ้ยไม่ใช่ กดผิด ไม่กดเบรกมือเฉยเมื่อกี้ ไปต่อให้เขาแกะเราเนี่ย ปูดปาด อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวหลอกผมค้าง เหรอ ได้หลอกผมค้างเหรอเมื่อกี้ ฮะ ฮะ เดี๋ยว ทำไมรถผมเป็นไร ฮะ อยู่ดีๆจอเด้งฮะ มาใหม่ครับมาใหม่มาใหม่เอาใหม่ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆจอ หาย สัมผัสไม่ได้ ไอ้กดปุ่มไม่ได้ครับเร่งไม่ไปโอเค โทษทีโทษที ไอเราก็ได้งงตึ๊บเลย เหมือนมันมีอะไรเด้งมาอีกจอหนึ่งอะทุกคนคือคอมผมมี2จอไง มันเด้งไปกดเหมือนแบบ มันไปโดนอีกจอหนึ่งอะ น่าจะเป็นเมาส์อีกอันหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคมาใหม่ได้ไม่เป็นไร ไอเรานี่งงเลย รถพังหรือเปล่าวะเฮ้ยเกม CarX มันเพิ่มระบบเครื่องพังมาหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยรถกดไม่ไปอะไรเงี้ย งงตึ๊บเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเอาใหม่ยังก็ที่หนึ่งอยู่ดี กินยาวไปกินยาว ภาพเขาก็ทำสวยนะ สวยกว่า ในมือถือเยอะเลย นี่อะไร จุดรถพังครับเมื่อกี้จุดรถพัง เอ้ยยังไม่ถึงนี่ข้างหน้าข้างหน้าจุดรถพัง งงเลย งงไก่ตาแตกก็รถกูเป็นไรรถพังหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ไปรุ่น5เกียร์ เมื่อไหร่เราจะสับเป็น6เกียร์ได้เนี่ย5เกียร์มันได้แค่200เห็นไหมรถเรา200แล้ว ตันแล้วว่า โอ้โหตันยับเลยอ่ะ หมดปอกแล้ว วายเกือบชน เอาทางยาวแล้วฉีกก่อนฉีกแล้วฉีกอีกอ่ะ ตอนนี้แทบไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่ต้องแทบหรอกไม่เห็นแล้วอ่ะ ไปครับผม ฉีก ฉีกไป220 230โอเคได้230ครับ ฉีกสุดๆ top speed 230แมว อย่างกับแข่งฟอส up เวลเลเวล6มีอะไรเพิ่มมั่ง ไม่มีเลยเหรอ มีอะไรปลดล็อกให้มั่งอะเวล6อะ รู้แล้วว่าได้ตังค์อะแต่ไม่ปลดล็อกอะไรให้เลย โหเสียใจอะ โอเค ไปต่อกันเลยที่อย่างนี้เอาอยู่ไหนแล้วล่ะบอสอะ อยู่ไหนนะ สนามอ๋อนี่ไงลูกกระจอกว่ะลูกกระจอก ไปฟาสไปเลย น้ำมัน คิดว่าน้ำมันพอไหม พอแหละ <laughs> คิดว่าน้ำมันพอแหละเมื่อกี้ สนามน่าจะไม่ไกลนะถ้าแข่งในเมืองอะ น่าจะไหว ไอ้น้อง ปัดหน้าพี่ได้ยังไง ได้อยู่ขีดหนึ่ง ปึ๊บ ดูดิลงมอสแทบไม่เห็นหน้าคนแล้วน่ะดูดิอะ แต่ไม่เอาออกมันสวยอะ หน่อยเดียวเวลาหลอกนิดหน่อยไม่ได้อยากเห็นหน้ามันนะอยากเห็นรถ ให้รถมันดูวิ่งขึ้นนะครับมอดนี้ เน้นรถวิ่ง ไม่เน้นหน้าคนใช่ไหม นี่ใช้น้ำมันไปหน่อยเดียวเองบอกแล้ว เรียบร้อย ต่อไปอีกหนึ่งฮะ โอ้ได้ 7,000 เลยว่ะสนามใกล้ๆเมื่อกี้ได้ 6,000 เอง โคตรจอกเลย วิ อะไรอ่ะ อ๋อมี วันนี้สนามไกลอยู่นะ น้ำมันขีดหนึ่งน่าจะพออยู่แหละ น่าจะพอมั้ง ขีดหนึ่ง พออยู่ ระดับเซียนแล้วอ่ะ เจอกับกระบะซิ่งอีกแล้ว ว่าไงเจ้าพ่อกระบะซิ่ง รถเขาแรงเลยนะเนี่ย ขอปาดหน่อยได้ไหมโอ้โหเขาฉีกผมว่ะ เขาฉีกว่ะ เราต้องแกล้งเขาแกล้งเอ้ยเขาเบรกเขาเบรกรู้ดี รู้มากอีกแล้วเราอะรู้มากนะ อย่าเป็นคนรู้มากได้ปะ รู้มากนั้นมันไม่ดีนะจะบอกให้ เข้าใจหรือเปล่า เนี่ยสนามแค่นี้จะเติมทำไมน้ำมันอะเปลือง จิ๊บจิ๊บ ไปโลด โอ้ เสียไปสักนิดสักตีดสักตีดนิดนึง อัพเวลไม่อัพดิ ได้เงินอีกละ 7,000 เงินมีอยู่แสนกว่าเลย เดี๋ยวไปเติมมันสักนิดนึงดีกว่า เติมมันให้เขาหน่อยนะครับ ไปครับฟาสต์ทเวลไปนู่นเลย95เต็มถังครับผม ไปครับ น้ำมันสปอร์ต เฮ้ยเดี๋ยวเติมน็อตด้วย300เอง ไปครับผม รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแม็กว่ะ ขอไปหาดูแม็กใหม่ก่อนนะครับ รู้สึกว่าแม็กเก่ามันไม่สวยละแม็กใหม่ดีกว่าหาแม็กใหม่แบบเฟี้ยวๆ ไปครับ ทำอะไรตามใจฉันนะ ธรรมดาแหละ ยังไม่ปลดล็อกใครสักทีแหละ อะไรเขียวๆวะเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรเขียวๆ คนเห็นอะไรเขียวๆเนี่ยหน้ารถ มาครับหาดูแม็กกันดีกว่า แม็กแล้วอันสุดท้ายเลยเพิ่มเรตติ้งให้รถนะครับ จะได้ไม่ลำบากที่หลังเนาะ แม็กมันแพงอ่ะ ไหนดิ นี่เอานี้ดีกว่าวะ เท่ดีนะ สามก้านอะ สามก้านจงเจริญอะ คิดอะไรไม่ออกบอกห้าก้านดีกว่าวะ หกก้านนี่มันหกก้าน ไม่เอาห้าก้านมัน เบื่อละ เบื่อแม็กห้าก้าน อันนี้อะไรเนี่ย แม็กอะไรเนี่ย มีแต่5ก้านหน่อยตัวนี้ ดูบนบนบ้างดีกว่า นี่ดูนี่บนบนนี่ มันจะมีเฟี้ยว นี่ก็สวยนะเนี่ย แม็กอย่างเงี้ย เหมือนแบบรถแดกอะเมื่อกี้ นี่อันนี้แม็กเรา นี่ก็สวยเนี่ย แต่นั้นเทพอ่ะจะเอาเนี้ย อันที่บอกอ่ะเพียวๆที่มันมีขอบด้วย อันไหนนี่อันนี้นี่ผมจะเอานี้ 11,000เลยนะเพิ่มเรตติ้งด้วยนะ จัดดิครับรออะไร จัดไปอย่าให้เสียหายนะจ๊ะ นี่กระจกอะไรเนี่ย ไม่เท่ซะเลยนะ ไหนดูขอดูนี่ดิ ข้างหน้าข้างหน้า ไม่ซิ่งก็สีอ่ะ นี่เท่กว่าอันไหนเท่กว่านี่โชว์มีอินเตอร์ด้วย ไม่เอาอันนี้แหละ อันเดิมเฟี้ยวแล้ว โอเคเปลี่ยนแม็กแล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนสีป่ะทุกคน สีอย่างนั้นเหรอ สีอะไรดี นี่เหรอ แม็กแดง แม็กดำป่ะ นี่ดุจัด โอเมียม สวยนะ น็อตล้อมันน่าจะเปลี่ยนได้เนาะทุกคนเนาะ เปลี่ยนน็อตล้ออะไรเงี้ย อันนี้แหละอันนี้สวยออกเทาๆหน่อยเทาๆมันจะเหมือนแบบออกเขียวๆนิดนึงนะฮะ โอเค สีโชกอ่ะ เอาสักหน่อยหนึ่งแล้วสีโชก โชกเขียวนะโชกเขียว โชกอะไรดีโชกแดงดีกว่า โชกแดง สปริง สปริงขาวอะไรเฟี้ยวๆดิ แบบเข้าเซ็ตหน่อย แต่จานเบรก อ่ะสีเหลืองไป อ๋อเขียวอะไรวะก็ยังงงอยู่ดีว่าเขียวอะไรนะ มันเขียวอะอ๋อเขียวไอ้ตัวนี้ เราก็ว่าอยู่ไอ้เขียวอะไรวะ โอเคแค่นี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปแข่งกันต่อนะคะ อีกสักสนามสองสนาม เน่แม็กใหม่โคตรเท่อะ เท่จัด มีแต่สนามบนว่ะทุกคน 7,000 ไปลุย ลุยโลดลุยโลด วุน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  ทำอะไรให้เกียรติแม็กพี่ด้วยนะน้อง แม็กพี่มันสวยอ่ะมันแรงอ่ะ แทรกกลางเลยครับแทรกกลางครับ แทรกกลางครับ สองรอบแล้วสองรอบ ไอ้นี่นะไอ้นี่นะ หาเหลืองหาเหลืองนะหาเหลืองนะพวกมึงหาเหลืองนะ แหละกรรมตามสนองไปซะ ไอ้กระบะซิ่ง อันแน่อันแน่ เองนี่มันหาเรื่อง ฉีก เบรก เสียงเบรกมัน กินใจซะเหลือเกินเสียงจานเบรกเนี่ยเอียดเนี่ย ของเกมนี้นะ เกมอื่นไม่มีนะเสียงเบรกอะเกมนี้มีเสียงเบรกอะดังเอียดอะ เนี่ยเสียงเบรกอะเอียดอะ เหมือนพระเบรกเหมือนพระเบรกจะหมดอะ เสียงเบรกอะเบรกแล้วมีเสียงเบรกอะ ไปฮะยังไงก็ไหวฮะ เรียบร้อย ไป อีกสักหนึ่งสนามแล้วกันนะ มีสนามยาวไหมอ่ะ ไม่มีหรอ สนามยาวไม่มีเลย โอเคสนามนี้แล้วกัน มาแล้วมาแล้ว โอ้แต่งรถกันเทยมากเลยพวกนาย ดูรถฉันเป็นตัวอย่างนะ ฉันมันเท่อะ นี่ นี่ เฮ้ย ใจล่มๆนะครับผม ใจล่มๆใจล่มๆ ไอ้ เลี้ยวมาไม่ดูรถจุลาอะไรพวกนี้นะ อ่ะอันแน่อันแน่ นี่ไงนี่ไง อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ โอ้ยครับสุดท้ายนี่ไปทำอะไรมาวะเนี่ย เหมือนหมาหลงฝูงอ่ะดูดิ เพื่อนเขาอยู่นี่กันหมดแล้วอยู่ห่างไกลซะเหลือเกิน อันแน่ ดีแล้วช่วงล่างผมดีอ่ะ ใช่ไหมช่วงล่างผมมันดี อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิไม่เอาไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ ไอเราจะมาแรงรอบสุดท้ายไม่ได้นะนายนะ อย่าเชียร์นะบอกไว้ก่อนนะ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ โอเค ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคเรียบร้อย โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ CarX Street Season 2 PC EP ที่ 5 นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม HORUS-X ต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย